ทีนี้นะครับเราก็จะได้วิธีการแอนิเมชันลูกสูบอย่างง่ายๆนะครับ โดยวิธีการใช้ constraint นะ สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการทำแอนิเมชันเจ้าตัวลูกสูบตัวนี้นะครับ ด้วยเครื่องมือที่มีชื่อว่า constraint ก็เดิมก็สร้างโมเดลจำลองอย่างง่ายๆนะครับ ก็จะมีตัวหัวลูกสูบ มีก้านสูบ แล้วก็มีตัวแกนหมุนตัวนี้นะครับ ก็สร้างง่ายๆจากรูปทรงพื้นฐานนะ ก่อนอื่นจะตั้งค่าแอนิเมชันนะครับ ให้เป็น loop อยู่ที่ ยี่สิบห้า เฟรมตรงนี้นะครับ ก็คือประมาณ หนึ่ง วิ ในส่วนของตัวลูกสูบเนี่ย ตัวแกนเนี่ยจะเป็นตัวหมุนรอบนะครับ ในส่วนของก้านเนี่ยก็จะติดกับแกนหมุนไปด้วยกัน แล้วก็จะพิเศษตรงในหัวลูกสูบเนี่ย มันจะขึ้นลงเป็นแนวเส้นตรงเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะลองทำทีละส่วนนะ ง่ายๆก็เริ่มจากตัวแกนหมุนตรงนี้นะครับ เราจะทำให้ตัวเนี้ยหมุนรอบ สามร้อยหกสิบ องศานะครับ กำหนดการหมุนที่ Object Property ในเฟรมที่หนึ่งนะครับ ตั้งค่าเป็น ศูนย์ ใส่ Keyframe Animation อ่า ไทม์ไลน์ก็จะขึ้นคีย์มาแบบนี้นะครับ แล้วก็ไปอยู่ที่เฟรม ยี่สิบห้า เลือกไปที่ สามร้อยหกสิบ กด Enter แล้วก็กำหนด Keyframe อ่า การหมุนเราก็จะได้ประมาณนี้นะครับ แล้วลองกด Play Animation ดู มันจะมีจังหวะหน่วงอยู่นะครับ เพราะว่าตรงนี้มันเป็น Key Auto นะ วิธีการตั้งค่านะครับ ให้เข้ามาที่ตัว Graph Editor ในส่วนของ Key Animation เนี่ย ตัวโปรแกรมเนี่ย จะปรับค่าให้เป็น Smooth อัตโนมัตินะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราก็เปลี่ยน Handle Type นะครับ ให้เป็นแบบ Vector อ่ะ คือให้มันหมุนต่อเนื่องนะครับ ไม่ต้องให้มัน Smooth นะ นี่ แล้วเดี๋ยวลองกลับไป Play Animation ดู ถ้าที่ดูก็น่าจะใช้ได้แล้วนะครับ โอเค ต่อไปเรามาทำในส่วนของตัวเชื่อมกับก้านกัน นี่นะฮะ ตัวก้านเนี่ยแล้วก็จัดวางให้มันถูกที่นะครับ ก็เลื่อนลงมา ลองเช็คด้านข้างนะครับ ก็จะประมาณนี้ก็ได้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ตัวก้านเนี่ยผมจะให้หมุนตามเจ้าตัวแกนตรงนี้นะครับ เราก็เลือกตัวก้านตัวนี้ แล้วก็แกน คลิกขวา แล้วก็เลือก parent object นี่นะฮะ ทีนี้ก้านก็จะหมุนตามแกนแล้วนะ อ่า ไม่เป็นไรนะครับ เอาแบบนี้ไปก่อนเนาะ เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็มาทำตัวหัวลูกสูบกัน จัดวางให้เข้าที่นะ อ่ะก็จะประมาณนี้นะครับ ลองเช็คด้านข้างอ่ะใช้ได้ ตัวลูกสูบเนี่ยจะพิเศษหน่อยนะครับ เพราะว่ามันจะขึ้นลงในแนวแกน Z เท่านั้นตรงๆนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องล็อกการขยับของตัวลูกสูบเนี่ยให้อยู่ในแนวแกน Z เท่านั้นนะครับ โดยเลือกคำสั่ง constraint แล้วก็เลือกเป็น limit location นะครับ แล้วเราก็ล็อกแกน x กับแกน y นะครับ ให้ขยับเฉพาะแกน Z เท่านั้นนะ นี่แบบนี้นะครับ เวลาขยับเนี่ยจะขึ้นลงเฉพาะแกน Z นะครับ แกนอื่นเนี่ยจะไม่ไปตามที่เราขยับแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมจะให้มันขึ้นลง โดยจะมีจุดอ้างอิงระหว่างความห่างของแกนตรงนี้นะครับ นี่เราก็สร้างจุดอ้างอิงขึ้นมานะครับ สร้างเป็น empty plane axis ขึ้นมา แล้วก็วางตรงจุดของแกนหมุนนะครับ ในส่วนของ empty ตรงนี้นะครับ ให้เห็นชัดๆ แล้วก็เลือก viewport แล้วก็ให้ติ๊กตรง in front นะครับ เขาจะอยู่ตรงข้างหน้าเลย นี่เดี๋ยวปรับให้อยู่ตรงกลางนะครับ แล้วเราก็ duplicate ขึ้นมาอีกชิ้นหนึ่งนะครับ เอาไว้ตรงความสูงของแกนตรงนี้พอดีนะ นี่นะ ตอนนี้เราก็จะมีแกนอ้างอิง สอง จุดนะครับ เป็นแกน หนึ่ง กับแกน สอง นะ โดยในส่วนของแกน หนึ่ง นะครับ ผมก็จะให้ parent กับเจ้าตัวแกนหมุนตรงนี้นะครับ ก็เลือกที่แกน หนึ่ง แล้วก็แกนหมุน คลิกขวาแล้วก็ parent เหมือนเดิมนะครับ เจ้าตัวแกนอ้างอิงนะครับ ก็จะหมุนตามแกนหมุนแล้วนะครับ ต่อไปในส่วนของแกน สอง แกนนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำ constraint นะครับ เพื่อให้รักษาระยะห่างระหว่าง สอง แกนตัวนี้นะครับ ก็เลือกไปที่แกน สอง แล้วก็เลือก constraint เลือก limit distance ตัวนี้นะครับ แล้วก็เลือกมาที่แกน หนึ่ง ระยะห่างของเจ้าตัวแกน สอง ก็จะไปตามแกน หนึ่ง แล้วแบบนี้นะครับ จากนั้นจะให้เจ้าตัวลูกสูบนะครับ เชื่อมกับเจ้าตัวแกน สอง ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกตัวลูกสูบนะครับ แล้วก็กดชิปค้างไว้ เลือกเจ้าตัวแกน สอง แล้วก็เลือก parent object อีกเช่นเคยนะครับ ทีนี้ลูกสูบก็จะขยับขึ้นลงตามระยะห่างจริงแล้วนะครับ แต่ว่าเจ้าตัวแกนเนี่ยมันยังไม่ไปตามใช่ไหมครับ วิธีทำก็ง่ายมากนะครับ ให้ไปที่ไทม์ไลน์เริ่มต้นนะครับ แล้วก็เลือกตัวแกนตัวนี้นะครับ เลือกที่แท็บ constraint แล้วก็เลือก Damped Track ตัวนี้นะครับ จากนั้นก็เลือกตัวลูกสูบ อ่า Damped Track เนี่ยจะเป็นการล็อกการเคลื่อนไหวกับวัตถุอีกชิ้นหนึ่งนะครับ ในค่าตั้งต้นเนี่ยจะอยู่ที่แกน y ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องปรับแกนให้ถูกนะครับ เป็นแกน z นะครับ แบบนี้ พอเราเลือกตรงนี้แล้วเนี่ย เจ้าตัวแกนเนี่ยก็จะขยับตามลูกสูบแบบนี้นะครับ อ่า ทีนี้นะครับเราก็จะได้วิธีการแอนิเมชันลูกสูบอย่างง่ายๆนะครับ โดยวิธีการใช้ constraint นะ โอเคนะครับ ก็จบไปนะครับสำหรับวิธีการทำแอนิเมชันอย่างง่ายๆนะครับ ก็ลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ลากันไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ